สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาดูชุดระดับตำนานผู้พิทักษ์รัตติกาลกันนะครับ มาเรามาดูกันเลย โอ้มันมีท่าด้วยมันมีท่าคู่ด้วยทุกคน สวยมากสวยมาก ต่อไปก็แปลงร่างนะ มีแปลงร่างได้ โอ้ชุดเท่มาก ต่อไปก็เป็นการ์ดต่อสู้นะ ท่าเปิดตัวก็มี โอ้ทุกคน ท่าต่อสู้สุดยอดมากเลย ต้องจัดแล้วแหละ มีเปลี่ยนสีได้ด้วยนะนะผมจะเปลี่ยนให้ดูเนี่ย มีสีแดง สีน้ำเงิน โอ้เท่มากทุกคน น้องๆทุกคน ใครสนใจไปเลย มา ตอนนี้พี่มีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เพชร เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูว่าจะได้หรือเปล่า ไปกันเลยทุกคนมาเร็ว สิบหมุนเลย การนะกดไป เฮ้ย ทุกคน ได้แล้ว ได้หนึ่งอันแล้วทุกคน โทเค็นมันต้องได้ห้าอันอะได้หนึ่งอันแล้วทุกคน อีกสิบหมุน ไป ไม่มีเลย เกลือ อีกสิบหมุน ไป ไม่ได้ เอาไงทุกคน ไปต่อ เอาหนึ่งอันไปก่อน โห เอาไงต่อดี เอาไงต่อดีทุกคน จะได้หรือไม่ได้มาช่วยผมลุ้นหน่อยเร็ว อีกสิบหมุน ไป โอ้โห เหลืออยู่ห้าร้อยเพชรแล้วทุกคน ไปอีกสิบหมุนไป เฮ้ย โทเค็นสองอันแล้ว จะได้ไหม ทุกคนคิดว่าพี่จะได้เปล่า มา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 สี่ร้อยเพชรสุดท้าย เดี๋ยวพี่ขอทำใจแป๊บ อีกสิบหมุนไป โอ้โห แบบนี้ก็ยับสิครับ อ่ะทีนึงไปก่อน ทีนึงไปก่อน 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 โอ้โห เหงื่อตกเลยครับ เหงื่อตกเลยตอนนี้ อีกสิบหมุนไป โอ้โห เหงื่อตกจริงๆ หรือว่าจะพอแค่นี้ดีครับทุกคน ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าจะให้สุ่มต่อหรือว่าจะพอแค่นี้